G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View
Advice มากกว่าที่คุณคิด
ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
ASUS Number One in Quality and Service
BenQ because it matter. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเสี่ยอุ้ยครับ
ครับผมเซียนตั้มครับ
อ่า
พูดหน่อยก็ได้
แนะนำ
อ๋อ
เด็กใหม่แนะนำเขาหน่อยแนะนำเขาหน่อยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
เว้นจังหวะให้พูดหน่อย
อ๋อ
นะฮะ
ชักจะนานนะ
ครับ
เอาสัก3 นาที
ครับ
เอ้ายังอีก
โอเค
ยังอีก
ครับผม นาย นัทมิสเตอรี่ครับผมเว้นวรรคนิดนึง
อ๋อคุณชื่อนี่คุณ
<laughs> ครับผม
ครับ
นามสกุลนะ
นะฮะก็ อืม <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็
โอเคฮะก็มาพบกันเหมือนเดิมวันอาทิตย์อย่างนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสรุปข่าวประจำสัปดาห์
อืมอืม ครับ
อืม
ใช่
หรือ IT News Update
ถูกต้องครับ
หรือ
หรือ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
เมื่อ
เรียบร้อยน่า
คืน
ไม่มา
ผิดหวังกันมากมาย
ใช่
ไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ยตั้มเน็ตที่บ้าน เดินทางช้าเขาแข่งกันไปตั้งแต่วันอังคารนะวันพุธนะ
นี่วันอาทิตย์นะ
เออ
อ๋อเออขอโทษ
โอ้โหผิดหวั
เฮ้ยเพิ่งดู
จริงๆไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตไงที่บ้าน
งกันทั้งโลกครับที่เรอัลมาดริดเนี่ยตกรอบไปเพราะยูเวนตุสมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยผมก็เชียร์ยูเวนตุสให้มันเข้านะ
ใช่ไหมเพราะ
อืม
ใช่
ว่า
เข้าไปเจอบาร์ซ่ามัน
ไม่รู้เรื่อง
ก็
น่าสนุกเหมือนกันนะ
แล้วเนี่ย
กาลาซิกอสเหมือนเดิมไม่ใช่สิเอลกาซิโก้
ไม่ใช่
อ้าวข่าวไอทีดิ
ไม่รู้เรื่อง
โอเคมาข่าวไอทีดีกว่า
คุยกันเรื่องบอลกัน
วันนี้เราก็มีข่าวมาเล่ามากมาย
ไปใหญ่ ถูกต้อง
ก่ายกอง
มากมายก่ายกองเลย
อืม
มาฮือมา
ครับ ถูกต้อง
โมโหระทึกไม่เกี่ยว
คึกโครม
ครับ
มาประกันใหญ่ละ
ฮะ
เริ่มที่ข่าวแรกเป็นของเด็กใหม่น้องใหม่ของเราครับ
ครับ
ครับ
เป็นข่าวของนายมนัสมิสเตอรี่นั่นเองครับ
ครับ เรื่องราวของผมที่จะเล่านะครับเป็นเรื่องราวของ Windows นะครับจากทาง Microsoft ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
อืม
คุ้นมือคุ้นหูกันดีแล้วก็
อืม
ผมเชื่อว่า เกือบทุกคนที่ดูรายการเราต้องใช้ Windows
โห
ต้องเคยผ่านมือมานะ
แน่นอน
ต้องผ่านมาก่อนอยู่แล้วล่ะ
ครับ แต่ยุคนี้มันก็อาจจะมีแบบ Mac OS อะไรมาบ้างแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณเรียนชั้นประถมหรือชั้นอนุบาลคุณ
พื้นฐานอะ มา
คุณต้อง
ต้องเจอบ้าง
พิมพ์
Windows มาก่อน
แหละ Windows
ดีไทยมาพิมพ์ดี
ละ
ถูกต้องนะครับฟกดอยอสว
ไทย ครับ
ครับ
อุ้ยแม่น
ตรงวันนี้พิมพ์ไม่ได้นั่งจิ้มนั่งจิ้มอยู่เลย
นะครับ Windows เนี่ยทาง Microsoft เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะหยุดออกตัว Windows OS
อืม
รุ่นใหม่ๆแล้ว
เฮ้ย
หลังจากที่
อดใช้ละ
เขาจะเปิดตัว Windows 10 อย่างเป็นทางการแล้วก็ตัว 11 เนี่ยหลังจากนั้นเขาบอกว่ามันจะไม่มีแล้ว
จะไม่มีตัว11ต่อไปแล้ว
อ๋อ Windows จับอีก
จะไม่มีตัว 11
คือจะหยุดที่ตัว10
ใช่แล้วก็สักพักหนึ่งออกตัว 12
ครับข้ามไปมันเป็น
ว้าย
lucky number ไม่ใช่
คือไม่ออก11 แน่
จากข่าวนะครับเขาบอกมาประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า
ครับ
เขาเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาที่เวลามันออก OS ใหม่ๆเนี่ยเขาต้องลงทุนสูง
ใช่
อืม
ในการโปรโมทบ้างในการทำ marketing ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันใช้งบประมาณค่อนข้างสูง
เยอะ
ทีนี้เนี่ย user ที่ใช้เนี่ย ก็ถือว่าไม่เยอะที่จะอัปเกรดไปเรื่อยๆ
ไม่เยอะหรอกอืม
อืม
ถูกไหมก็จะยึดอยู่แบบเดิมเหมือนทุกวันเนี้ยมันไป
ใช่
Windows 8 8.1 ถามว่าที่บ้านเนี่ย
บางคนยังใช้ Windows 7กันอยู่บาง
Windows 95
โอ้โหเอาซะฟ้าเชียว
โอ้ยเกิดไม่ทันเลย
เอาซะสีฟ้าเชียว
นะฮะ <coughs> ลืมเลย
เนอะ
เจอ 95 เข้าไปลืมเลยนะครับเอาก็5เต็มถังไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นมันน้ำมัน
นะครับก็จะหยุดที่ตัว Windows 10 ทีนี้ถามว่าหลังจากนี้เขาจะไม่พัฒนาเหรอ
ไม่ใช่
จะหยุดแค่นี้เหรอจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ใครอยากอย่างนี้
นะครับ ใช่เขาบอกว่า Windows เนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้เป็นแบบ going
อืม
ไม่ใช่ดิ ongoing manner ก็คือจะออกเวอร์ชันที่มันเป็นอัปเดตเป็นระยะระยะไป
อื
โอ้โห
ม
เพราะว่า Windows โดยส่วนใหญ่เนี่ย 2-3 ปีเนี่ยก็จะออก OS ใหม่
เอาตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ออก 7 ออก 8 8.1 อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้เนี่ยมันจะไม่มีลักษณะอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นลักษณะของการ
ให้อัปเดตละ
ให้อัปเดตออนไลน์เพิ่มเติมหรืออะไรต่อไป
โอ้โห
อืม
นะครับ
อย่างนี้คนก็ต้องซื้อ license แน่เลย
เพราะอย่างนี้ก็ดีไงคุณ
ใช่
ทำให้มันแบบ
อุ้ยซื้อ license ดีๆเราก็ได้ใช้ยาว
ถูกต้องนะครับมันก็เป็น
อาจจะมีค่าอัปเดตอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างแรกเลยคุณจะไม่เจอ
ๆอืม
OS ใหม่ๆแต่มันก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะลูกค้าหมายถึง user ผู้ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยึดติดแบบเดิมๆนะโดยส่วนใหญ่นะ
ใช่
คือชินอยู่อย่างนี้ใช้เป็นแล้ว
คือเราก็ชินมืออ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ไม่อยากไปแบบไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆแบบแปลก
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังมีหลายคนที่ใช้เป็น Windows XP อยู่นะ
ๆอืมคือมันแบบคล่องเขา
อืม
ใช่เพิ่งเมื่อปี
ไวรัสเพียบ
<laughs> 2 ปีที่แล้วก็
ลืม
เคยประกาศหยุดไปแล้ว
อืม
นะครับอ่ะทีนี้ต่อไปนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการอัปเดตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหน้าตามันก็อาจจะเปลี่ยนไปเหมือนเวลาเราอัพ
อ่า
OS ในสมาร์ทโฟนแหละ
เออเหมือนเราอัปเดต patch เกมอะไรอย่างนี้แหละก็
ถูกต้อง
อืม
คือเหมือนผ่าน Steam อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่านะครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่เขาเล่ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ต้องรอ
ครับ
อืม
ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับองค์กรอีกซึ่งองค์กรใหญ่ๆเวลาใช้ Windows มันก็ทั้งองค์กรเลยนะ
ทั้งหมด
ใช่
ครับมันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมก็ต้องรอดูกันต่อไป
ก็ต้องรอดูว่ากลยุทธ์ที่ Windows เขาวางไว้ลักษณะอย่างเงี้ยมันจะประสบความสำเร็จได้ระดับไหนไม่แน่ก็หยุดแค่11มา12อย่างที่ผมบอกก็อาจ
อืม
ว้า
จะเป็นไปได้
อ้ายไม่ใช่แล้ว
ไม่มี Windows จับอีกต่อ
ใช่
มันไม่ใช่
ไป
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าอ้าวถ้า Windows ทำอย่างนี้รายได้เขาจะมายังไง
อืม
จริงๆรายได้หลักเขาเนี่ย มันจะมาจากเครื่องใหม่ๆที่มันออกเหมือนถ้าสมมุติว่ามี product ใหม่ออก
อืม
เขาจะได้จากตรงนี้มา
ติดมา ติดมากับเครื่อง
ถูกต้องนะครับ ทีนี้รายได้เขาอยู่ตรงนี้
อืม
อืม
ซึ่งในทุกๆวันเนี่ย product มันก็ออกใหม่อยู่แล้ว
ครับใช่
ใช่
นะอันนั้นเป็นรายได้
ก็ติดมาซะ
หลักของเขา
ติดไป
ถูกต้อง
โอเค ตามนั้นอะ
ประมาณนั้นครับ
อืม
โอเค
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
ดีจริง
ครับนั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
เอาเลย นะฮะนะฮะ
นะฮะ
ๆน้องไบร์ท
เออ
ครับ
ครับอันนู้นน้องไบร์ทอันเนี้ย
อันนี้อะไร
น้องไบร์ท
พูดไม่เป็นเลย
ใบอะไรวะ
ไม่ต้องใบ
อ่ะ ครับ
ข่าวของผมก็ต่อไปเลยครับเป็นข่าวจากทาง
วันนี้ไม่มีข่าวซัมซุงนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีซัมซุงวันนี้
ไม่มี
ยังจะเล่นอีกอะ
ไม่มี ครับ
มันติดใจนะนั่นน่ะสรุปติดอะไร
อันนี้วันนี้ ยังไม่รู้อีก วันนี้ข่าวของ Google
Google Google
Google Google ครับ Google
เอาดี
ข่าว Google ครับผม
ๆนี่
Google เขาเรียกว่าอะไรนะมีรถทดลองเป็นรถทดลองแบบว่าให้ขับเองอ่ะ
ก็คือไม่มีคนขับ
Google Car
Google Car
อืมอืมอืม
ไม่มีคนขับมาเนี่ยเขาทำโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ปี 2009 แล้ว
อืมอืมอืม
แล้วปีนี้ปี 2015 แล้ว
แล้ว อืม
เขามาเปิดเผยว่าเนี่ยตั้งแต่เขาทำมาเนี่ยนะ
อืม อืม
รถเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแค่
11 ครั้ง
แม่นนั้นเราอ่ะ <laughs> นั่นแหละเกิดแค่11ครั้ง
เดี๋ยวนะ 2009อันนี้2015มันกี่ปีป่ะ
6
หกเหรอ
6 ปี
อืมอืม
6ปีพี่จะเล่นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ยังไงต่อ
นั่นแหละเกิดอุบัติเหตุแค่11ครั้งเอง
คือเขาเอามาวิ่งบนถนน
วิ่งบนถนนแล้ว
ถนนจริงเลย
ถนนจริงๆนะฮะ
อืม คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยรถ Google ไปชนเขาหรือยังไงหรือมันเป็นอุบัติเหตุยังไง
ไม่ใช่ครับก็คือที่เขาเนี่ยที่เขา
ส่วนใหญ่ ทุกครั้งแหละ
ก็คือจากที่เขาทดสอบมาเนี่ยครับอุบัติเหตุส่วนมากเนี่ยจะเกิดมาจากการชนท้าย
ครับ อืม อ๋
คือตุ๋ยนั่นเอง
คือ โดนตุ๋ยคือคนขับคันหลังนี่น่าจะเป็นไม่ใช่ผู้ชาย
ออืม อืมอืม
แท้เท่าไหร่
ครับ
คือชอบเข้าข้างหลังเหลือเกิน
สายเหลืองนั่นเองอะฮะ
ครับก็นั่นแหละฮะก็คือ ทางผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ของ Google ก็ได้มาบอกว่าเนี่ยของเขาในรถเขาเนี่ยขับไปเนี่ยไม่เคยไปชนใครเลยแต่ขับไปทางเส้นตรงอะไรอย่างงี้นะไม่ได้แบบว่าเลี้ยวเลี้ยวอะไรมาก
อืมอืม อืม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  อืมอืม เข้าซอยเข้าหมู่บ้านอะไรมากฮะ
ไม่ได้เลี้ยวมากใช่ครับผมแล้วก็
อืมอืม เดี๋ยวมันงง
<laughs> อุบัติเหตุทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็ไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยครับ
อืม ก็คือมันไม่ได้ร้ายแรงแค่
ไม่ได้ร้ายแรง
ทิ่มแปะอะไรแค่นั้นเฉย
โดนทิ่มตูดซะโดนแปะตูดโดนจูบ
ใช่ใช่ครับผม
ๆอืม
ซะ
ใช่ครับนั่นแหละก็ ไม่รู้นะว่าต่อไปจะเป็นยังไงเราจะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออก็ดีเหมือนกันนะ
รถ Google
แต่เขาบอกว่าไทยคงยากหน่อยเพราะว่าสภาพถนนของเรามัน
โอ้โห ผมว่าถ้า Google มาวิ่งที่เมืองไทยเนี่ยนะโอ้โหยับ
ไม่รองรับ โอ้โหแม่งอย่างวิบาก ไปวิ่งนี่เลย
ลองเลือก
<laughs> ชนกันเละ
เชื่อผมเพชรเกษม
เออ
โอ้โหแม่ง
ใช่ใช่
ไม่รู้รถเหมือนมาริโออ่ะกระโดดใหญ่
ก็ดึงดังดึงดังนะ
เอาถนนเรียบๆก็ได้บ้านเราเนี่ยเอาถนนเรียบๆอย่างเส้นลาดพร้าวเนี่ยเส้นดังๆเลยอ่ะ
ครับ
ลาดเผา
อืม
อืม
เป็นคนกรุงเทพ บ้าน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ลาดพร้าว
โอ้โหสำเนียงช่างกรุงเทพจริง
เอาเส้นตรงๆเนี่ยเส้นตรงๆถนนถือว่าดีเลยนะถนนลาดพร้าวเนี่ยถือว่าดีเลยวิ่งเรียบๆไปเลยเนี่ย
ๆอืม อ่า
ครับ
พอเจอสายแปดในตำนานแน่ๆจริง
คือ
ยังกับ The Fast and the Furious อ่ะ
รถจากทาง Google จะเอ๋อละ
ๆใช่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ใช่แค่สายแปดในตำนานอย่างเดียวนะมีหลายสายมากอะเส้นนั้นอะโอ้โหแต่ละคันนี่โคตรโหด
ใช่ ไม่รู้จะเอาถ้วยกันหรือไง
คือ พ่อขับรถเมล์อยู่นะ
อืม
อยู่เลนขวาสุดเส้นเหลือง
เป็นไงพี่
อีก100 เมตรเนี่ยเป็นป้ายรถเมล์
จะถึงป้ายละ
อ่า
พ่อกวาดซะ
ปกกว่าสามเลนเลย
แว ด ยังกับตัวเองขับสำล้ออ่ะ
เออนั่นดิรถ
เออ
Google เจออย่างนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลย
โหมีนิ่งอ่ะ แล้วมีอยู่เฉยๆอ่ะ
จอดดีกว่า
มีเฉยๆอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
คงมีงอแงอ่ะคนที่พัฒนาคงแบบโอ้ไอ
กระเตืองไตอ่ะ แน่นอน
เออ
นั่นแหละฮะ
จบ
อ่ะ
ก็จบแล้วครับ
ละแค่นี้ นี่ตกลงข่าวใครวะเนี่ย
อะไรก็ คือ
เอาตกลงข่าว
ก็คือผมจะเล่าข่าวก็กลายเป็นเล่นเล่นทั้งหมดแล้วไง
อ่ะมันก็เป็นเล่น
หมด
เออ
แบบเป็น
แล้วไง
แต่เนื้อหาที่มันก็โอเค
เนื้อหามาเล่น
อืม
อยู่คือ
ใช่
ครับ
เขาออกแบบรถมาแล้วมันขับเองไม่มีอะไรเนี่ยมันมีกระบวนการคิดมีซอฟต์แวร์
มีเซนเซอร์ใช่ อ่า
ใช
ที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะไม่
่
ใช่
เคยไปชนใครหรืออะไรแต่ส่วนใหญ่จะมี
ใช่
user หรือมีคนขับอื่นเนี่ยมาชนรถซึ่งไม่ได้เกิดอุบัติเหตุที่มันร้ายแรง
มาชนเขาเอง อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยรถ
ใช่
Google มันไม่ได้วิ่งเร็วมันก็วิ่ง
ใช่
อืม
ไปเรื่อยๆของมันแหละ
มันวิ่งเต่าๆน่าจะประมาณ
คือถ้าชนเนี่ย
60 อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
ก็ไม่ถึงห้องเครื่องหรอก
ใช
อ๋อคือชนจากข้างหน้ามาเนี่ย
่
ชนจากข้างหลังเนี่ยแหละ
เออเละ
โอ้
รถเขาเละเขาออกแบบมาดีๆเจอพวกเรานี่พังหมด
เรียบร้อย
อ่ะ
สักพักมีจดหมายหน้าออฟฟิศเนี่ย กดจดหมายจาก Google โอเคข่าวแรกของผมฮะเป็นข่าวเกี่ยวกับเกมชื่อดังนะนั่นก็คือ
ครับ ฮะ
Assassin's Creed นั่นเองตอนนี้เนี่ยสิ้นสุดการรอคอยแล้วเพราะว่าตัวอย่างของเกม
ครับ อืมอืม
Assassin's Creed ภาคใหม่นั่นก็คือ Assassin's Creed Syndicate ตอนนี้เนี่ยนับถือว่าเป็นภาคที่6ละ
ครับ อืมอืม
คือ
อืม
อืม
ภาคนี้เนี่ยเราจะตะลุยกันอยู่ในเมืองลอนดอน
อ๋อ
อืม
ประเทศอุซเบกิสถานเองไม่ใช่ประเทศอังกฤษนะ
อังกฤษดิ ครับ
ในคือในตัวเกมเนี่ยจะอยู่ในยุคของยุควิกตอเรีย
อืมอืม
ในคศ1868นั่นเอง
1868โอ้เก่านะ
คือต้องบอกก่อนว่าภาค5ที่ผ่านมาก่อนจะเป็นภาคนี้เขาบอกว่า
อืมอืม
ทำให้แฟนเกมเนี่ยผิดหวังกันทั่วโลก
อืม
คือทำมาแบบออกมาไม่ดีพอ
อืม อืมอืม
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้ทีมที่เคยทำจากภาค3ภาค4ตอนนี้
อืมอืม
มารวมกันทำเป็นภาคนี้เชื่อว่าต้องสนุกอย่างแน่นอนนะ
อืม
ซึ่งเกม Assassin's Creed Syndicate ตอนนี้เนี่ย
อืมอืม
กำหนดจะออกเกือบปลายปีก็คือวันที่23 ตุลา
อืมอืม
บนแพลตฟอร์ม PS4
อืม
Xbox One แล้วก็ PC ครับ
อืม
อืม
ข่าวมีสามบรรทัดนะ
เออ
เรา
โอ้โห
แต่ว่าเล่าซะยาวเออ
ห้าหกเลยเออ
แล้วผมละเอียดไง
เก่งอ่ะเป็นคนที่เก่ง
เออ
โอ้ผมแบบเป็นคนเขาไปเรียกไม่ได้เรียกว่าชักแม่น้ำทั้งห้าผมเนี่ยชัก
เออ
จำไม่ได้ทั้งโลก
แม่น้ำทั้งโลก เห็นไหม
มาหมดเลยฮะ
แล้วดูข่าวสั้นๆผมเล่าให้มันยาวได้นะ
ถูกต้อง
โธ่
นะครับ
แน่นอนข่าวต่อไปเนี่ยล้วนแน่นอน
อืม ครับ
ไม่อ่านเลย
ทีนี้เรื่องราวของผมกันบ้างนะครับเป็นเรื่องราวของ
ครับ
ฮะ
Facebook นะครับ Facebook นี่เขามีอะไรมาอัปเดตทุกวันเราก็มาเล่าข่าว
ครับ
มีทุกอาทิตย์เลย
อืม
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับพยายามทำให้
นะ
user เนี่ยขี้เกียจมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
เขาทำอะไร ผิด นี่สนใจเลย ต่อต่อ
ก็ได้จับผู้ต้องหาโดยละม่อมเรียบร้อยแล้วไม่ใช่
ครับ ละม่อมนี่ต้องเป็นตำรวจแน่นอนเป็นตำรวจหรือเป็นลำตรวจ
ครับ
<laughs> ตำรวจ
Facebook เนี่ยเขาเปิดตัวอีกแล้วนะครับเปิดตัว เรียกว่าแอปดีกว่าเรียกว่าแอปที่ใช้งานนะ
อืม
ฮะ
ครับชื่อว่า Instant Article
อืม
นะครับก็คือ
ไป
แปลเป็นไทยว่า
สามารถ
อยากให้แปลเลยอ่านตะกุตะกัก
แปลเป็นโอ้อย่าให้เราสิ ดูตัว A ออกเนี่ยก็ชัดแล้วล่ะ แอปที่ออกมาใหม่เนี่ยก็คือจะสามารถทำให้คนที่ใช้ Facebook เนี่ย
ครับ
อ่านข่าวหรือฟีดที่มันเด้งขึ้นมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยยุคนี้หลายๆคนเสพข่าวจากหน้า Facebook
ใช่เยอะ
นะครับเยอะมากนะครับเอาง่ายๆเหมือนข่าว
หลักๆเลย
จากหนังสือพิมพ์ดังๆในบ้านเราก็ได้เนี่ยที่เขาจะ
ข่าวสด ผู้จัดการอะไรพวกเนี้ยมา Facebook หมดแล้วนะ
อะไรเนี่ย ไทยรัฐเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะแปะลิงก์มาบน Facebook แล้วมีหัวข้อข่าวนิดนึง
ภาพแบบภาพน่าสนใจหน่อย
ครับ ใช่เหมือนภาพหน้าหนังสือพิมพ์อ่ะ
อืม
อืม
เราอยากรู้ว่าเปิดเข้าไปต่อหน้าอื่น
อืม
Facebook ก็เหมือนกัน
ครับ
เวลาเราจะอ่านปุ๊บเราก็ต้องคลิกเข้าไป
ครับ
แล้วมันก็จะวิ่งไปสู่เบราว์เซอร์ของเครื่องแต่ละคน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เข้าไปอ่านที่หน้าเบราว์เซอร์
อืม
แต่ทีนี้ Facebook เขาออกตัวนี้มาเนี่ยเขาจะทำให้พวกเนื้อข่าวเหล่านี้สามารถอ่านได้ในหน้า Facebook เลยโดยที่ไม่ต้อง
อืม
วิ่งไปที่หน้าเบราว์เซอร์
โอ้โหเร็วขึ้น
อืมคือไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่
แน่นอนคือไม่ต้องเสียเวลา
เสียเวลากดแล้วก็เด้งไป
โอ้
รอโหลด
เข้า
ก็จะโหลด
มา
เบราว์เซอร์
อีก
อีกอะไรอีก
เออใช่
3G หมดเพราะตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่ทีนี้จุดเด่นของตัวแอปตัวนี้เนี่ย มันจะ ค้นหาเร็วไม่ใช่หมายถึงว่าแสดงเนื้อหาเร็วเร็วมาก
อ่า คือเน้นความเร็วเป็นหลัก
ใช่ประมาณสัก8วินาทีเนี่ยสามารถเห็นเนื้อหาได้ทั้งหมดแล้วรวมไป
เฮ้ย
อืม
ถึงภาพด้วยอะไรด้วย
โอ้โห
อืม
แล้วเน็ตอ่ะอยู่ที่เน็ต
ก็ส่วนหนึ่งก็ใช่แหละ
น่าจะมาเป็นเทคมั้ง
ก็ใช่ใช่
อืม
อะไรนะ
ไม่มีภาพด้วยมีภาพด้วยมีภาพมีวิดีโอมีอะไรด้วยนะครับ
อ๋อมีภาพด้วย อืม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับตัวแอปตัวนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะกระทบต่อเหล่าบรรดาพวกเว็บทั้งหลาย
<chuckles> แน่นอนอยู่แล้ว
ผมไม่รู้ว่า
แน่นอน
ยอดเพจวิวอะไรมันจะหายเปล่า
ต้องมีหายกันบ้างแหละ
หาเยอะอะ กระเตืองอ่ะ
ถูกเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเขาก็มีการควบคุมเรื่องของวิดีโอที่มันแชร์หน้าฟีด
อืม
ให้มันลดการมองเห็นมากยิ่งขึ้นหรืออะไรยิ่งขึ้น
อีกแล้วยังมันตรงนี้อีก
เรื่องนี้กระทบนะ
เขาดึงให้
คือสงสัยต้องเสียเงินแล้วล่ะ
<laughs> เขาดึงให้คนอยู่ที่หน้าเฟซเขาตลอดเลยเพราะว่า
อย่างเดียว
ใช่
มันก็มีส่วนแหละสมมติว่าเราอ่านข่าวใช่ไหมเหมือนอย่างผมชอบอ่านข่าวกีฬาอย่างเงี้ย กดเข้าไปเหมือน
อืม
go.com อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ปุ๊บเข้าไปปุ๊บเราอ่านข่าวนั้นจบมันมีแบบ ฟีดข่าวอื่นๆเราก็จะหลงอยู่ในนั้นสักพัก
อืม
อืม
หนึ่งอย่างเงี้ย
แต่นี้เขากะให้ลงใน
มันก็เป็นกลยุทธ์ของทาง
Facebook เลยแหละ
ใช่ใช่
มันก็
ก็เก่ง
เป็น
โหดอ่ะ
อ่า
เขาเรียกอะไรเป็นทำให้ user มันใช้งานง่ายขึ้นอยู่ใน Facebook แล้วทุกอย่างมันเคลียร์ขึ้นแต่ว่ามันก็
อืม
แต่ว่าผลกระทบต่อเจ้าอื่นไง
ผลกระทบต่อ ใช่
ใช่ใช่นั่นแหละ
คือมันสะดวกสบายต่อผู้ใช้ไง
อืม
แต่เจ้าอื่นน่ะก็คงต้อง
อืม
มีแบนเนอร์บ้างแหละ
เราเครียดอ่ะ
ก็ต้อง <laughs> สะเตือนใจอ่ะ
แต่เตือนใจ
อืม
ครับ
เอายังอีก
ข่าวต่อไปก็เป็นของผมครับผม
ยังอีกยังไม่เล่าอีก
เออ
เป็นข่าว
ไม่ยังไม่จบเนี่ย
อ๋อยังไม่จบโอเค
ยังไม่
อ่าอันนี้เลยต่อเลย
ข่าวผมเป็นข่าวทุบสถิติครับผม
อืมอืม
เฮ้ย
ทำลายสถิติใหม่
อืม
ของพวกเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์
อืม
เป็นที่เป็น solid state
อืมอืม
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ทางค่าย SanDisk เนี่ยเขาได้เปิดตัวฮาร์ดดิสก์
อืม
solid state 4 เทราไบต์แต่ตอนนี้เนี่ย
อืม อืมก็คือเยอะที่สุดแล้วในบรรดาตระกูล
เยอะที่สุดแล้ว
คือตอนนี้เยอะที่สุดอ่ะ
SSD อืม
ปีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย
อืม
ไม่มีคนทำลายแล้วครับ
อืม
เป็นจากทางค่าย Fixstars
ตกลงไม่มีคนทำลายหรือทำลาย
ก็มีคนทำลายแล้วตอนนี้แล้วมีคนทำลาย
ได้มีคนทำลายนะ
มีคนทำลายฮาร์ดดิสก์ลูกนั้น
แล้ว ทุบทิ้งเลย
พังเลย
ทุบทิ้งเลย
มันจะไม่เป็นข่าวก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
เอาใหม่เอาใหม่ก็คือปีที่แล้วมี SSD ออกมาความจุสูงสุด4เทราไบต์
ใช่ ใช่ครับปีนี้ออกมา6เทราไบต์แล้วครับ
ปีเนี้ย อ๋อ SanDisk เห
โอ้
ครับไม่ใช่ครับของทาง Fixstars ครับ Fixstars เขาเปิดมาแล้ว
รอ อ่า อ๋อ อืมอืมอืม
6เทราไบต์เลยเนี่ย
อืม
ครับก็ตรงตัว SSD ของ <laughs> Fixstars นี่ครับก็มาพร้อมกับ NAND Flash
อ่า
อืมอืม
เป็น MLC 15 นาโนเมตร
ครับ อืมอืมข้อมูลลึก
นะฮะ
ก็คือหนาหน่อยนึงหนา
แต่ตัว
อืม
กว่าเดิม
controller เขายังไม่ได้ระบุชัดเจนว่า จะเป็นอะไร
อืมอืมอืม
แล้วตัวขนาดเนี่ยก็จะมีความหนากว่าเดิมหน่อยแหละ
หนากว่าเดิมหน่อย
เพราะว่าเยอะขึ้นนะ
อืม อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยอัตราการ อ่านข้อมูลก็อยู่ที่540
อืม
เมก per sec
อืม
ส่วนเขียนก็อยู่ที่ประมาณ520 เมก per sec
อืม
ก็ไม่มากไม่น้อย
อืมอืมแต่ได้ปริมาณ
ก็โอเคอะฮะ ได้ปริมาณเยอะขึ้น
ได้ความจุ
ใช่ครับแล้วก็คนที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งจองผ่านทางหน้าเว็บ Fixstars ได้แล้ว
อ๋อคิดว่าไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ครับ
ไม่ใช่แล้วคอนเสิร์ต
แล้วก็ยังไง
<laughs> ครับที่ไปก็จะออกขายน่าจะปลายเดือนกรกฎาคม
ปีนี้นะ
อืม
ปีนี้แหละไม่รู้จะปีไหนแล้วแหละ
ปี นี้แหละ
ก็จาก4 เทราไบต์
กรกฎาคมเดือน 7
ครับ
เพิ่มมันเป็น6เทราไบต์โอ้โหก็เยอะนะ
โอ้โห
เยอะกว่าฮาร์ดดิสก์ที่บ้านผมอีก
เยอะมากอ่ะ
เออที่บ้านผมยัง
โอ้
พูดได้คำเดียวว่าลูกเดียวเปิดร้านหนังได้อ่ะ
80
ราคาก็ไม่ได้บอกมาผมว่าแพงหูฉี่แน่นอน
มันก็ตามนั้นแหละ
แพงเลยนะ
ต้อง
อย่างที่รู้
หูฉี่
ครับ
โอ้โห
อย่าจะผวนกันเลยนะ
โอเค
สนั่นเลยแหละทีเดียว
แน่นอนครับ
จบแล้วนะ
มีผลต่อเงินเดือน
อ่า
โอเคเป็นข่าวผมครับเป็นข่าวเกี่ยวกับทาง
อืม
Google นะฮะตอนนี้ออกมาเผยเองเลยว่าตอนนี้เนี่ย
มันจะรีบ
รีบไหมข่าวมันยังไม่จบเลยอ่ะ
ยอดการค้นหาผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเยอะกว่าทาง
อืม
PC ละ
หมายถึงค้นหาอะไร
อืม
ค้นหาแบบอย่างเช่นพวกสมมุติเราจะค้นหาอะไรอย่างเช่น
ใน Google ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ค้นหา Google ครับใช่
อืม
อ่าแล้วก็
คือตอนนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกวันนี้เนี่ย
ขอให้ได้ขัดอ่ะ
คนมันใช้สมาร์ทโฟนทุกวันนี้เยอะอยู่แล้วล่ะ
ถูกถูกต้อง
อืม
ก็คือตอนนี้เป็นเรื่องธรรมดาไปละ
เป็นเรื่องปกติ
คือตอนนี้เนี่ย Google บอกว่าอีกไม่นานเนี่ยคือปีที่แล้วเนี่ยเขามีได้พูดเลยว่าอีกไม่นานเนี่ยยอดการค้นหา
อืม
Google ในสมาร์ทโฟนเนี่ยต้องแซง
อืม
ทาง PC อย่างแน่นอนและซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นจริงแล้วครับ
อืม
อืม
ข้อมูลจาก Google นะระบุว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
การค้นหาผ่านอุปกรณ์ยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
และได้แซงหน้าการค้นหาผ่าน PC หรือ Desktop ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
กว่า 10 ประเทศอันนี้เนี่ยรวมถึงยักษ์ใหญ่ด้วยนะอย่าง
อืม
อืม
เช่นอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
อืมยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก
ใช่
อืม
<laughs> โดยนับทั้งแอปบนสมาร์ทโฟน Google Search นะฮะแล้วก็ผ่านหน้าเว็บไซต์มือถือนั่นเอง
มีสมาธิ
อืม
สถิติในดังกล่าวนะฮะก็จะเป็นการกระตุ้นให้ Google เนี่ยเร่งปรับบริการของตัวเองนะฮะใช้งานให้ของตัวเองเนี่ยใช้งานได้กับอุปกรณ์พกพาได้อย่างมากขึ้นและทำให้มันมีประสิทธิภาพดีขึ้น
ทนไม่ได้ อืม อืม
อย่างที่เพิ่งปรับ
เหมือนจะรีบอยู่
AdWords ไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ
อุ้ยรีบปะเนี่ย
ไม่ได้อ่านมาด้วยไง สดๆไม่ตรงนี้แหละ
อ่ะนะครับจริงๆข่าวก็ไม่มีอะไรมากคือเขาจะบอกสถิติถึงการใช้งานของ Google
การค้นหานี่
อืม
การค้นหา Google ก็คือตอนนี้คนมัน search จากสมาร์ทโฟนมากกว่า
ใช่
search ในหน้าเว็บแค่นั้น
คือมันสะดวกกว่า
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราอยาก
เอง
มันติดตัวตลอดเวลา
รู้อะไรก็กดเลยใครจะไป
ทันทีเลย
อยากรู้อะไร
นั่งเปิดคอมแล้วไป search ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ยุคนี้สมัยนี้นะ
เสียไฟค่าไฟอีก
อืม
มัน
มันยุคของสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว
โอ้โห ถูกต้องแล้วก็ search แค่แบบวลีสั้นๆแบบอยากรู้อะไรมันก็โผล่ขึ้นมาว่า
ใช่
ขึ้นละ
เว็บมันก็เยอะเว็บบอร์ดมันก็เยอะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
search แบบ เหมือนบางคนทำกับข้าวไม่เป็นอย่างเงี้ย search Google
search
อืม
ก็
ซะ
เออเป็นเลยนะ
มาลั่นเลยเออ
เออผมคนนึงก็เออ
จะทำเนี่ยไข่ลูกเขยนะ
ใช่
search ไปทำไปแล้วมาแม่งได้ไข่พะโล้
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ อันนั้นก็ปัญญาอ่อนแล้วล่ะ โอ้ยตายแล้ว โอ้
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ search บ่อยนะ search บ่อย
ไข่พะโล้เนี่ยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่
เป็นคนชอบกินไข่พะโล้
โอ้
search บ่อย
จะเอาฮาไปไหน
มันสะดวกไงบางทีเราอยากรู้อะไรปุ๊บเฮ้ยบางที
คือมันทันน่ะเราหยิบขึ้นมา
นี่มันดาวขำมินปะเนี่ยดาวขำมินปะเนี่ย
ไม่ให้ ขำมิน
ขำมิน
คือยังไงนะพี่ขำ
ขำมิน
ขำมิน
มิน
ขำมินสั้น
มินมิน
ขมิน
โอ้
ๆขำมิน ดาวขำมิน
ก็ใหญ่
ใครไม่รู้ไป search
มา
ต้องไปดู
ให้ไว
ดาวขำมินแน่นอน
ถ้าไม่หาเนี่ยให้มาตบกระบาลเลยครับ ใครครับ ปุ้งกับ
ต่อเลยต่อเลยมีข่าวมีข่าว
ข่าวของผมนะครับโอ้ยวันนี้มีของเยอะปล่อยกันไม่พัก
อืม อืม
เรื่องราวของผมก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันไปบ้างแล้ว
อืม
เรื่องราวของ LINE ที่
เลียเอาลาย
ครับ
ลายหรือเลีย
นึกว่าทาสี
LINE ครับ LINE ประกาศระงับบัญชีเหล่าบรรดาคนที่ชอบโกงเหรียญ
โอ้ย
อืม
เคยที่เคยโกงนะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในฝั่ง Android นะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่า iOS เนี่ยยังต้องซื้อโดยส่วนใหญ่ถูกป่ะ
ใช่
ทีนี้ทางฝั่ง Android เนี่ยก็มันมีช่องโหว่ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
จุดเริ่มต้นมาเกิดขึ้นในบ้านเรานี่แหละก็มีสมาชิกไปโพสต์ในเว็บชื่อดังนะครับแล้ว
เว็บหนึ่ง
ใช่เว็บชื่อดัง
เว็บตัวพี
เว็บตัวพี
นะครับ
พันทิปนั่นแหละ
นึกว่าประมูล
<laughs>
นะครับก็พูดถึงร้องเรียนความเป็นธรรมในการไปโกง
ไปโกง
คือไปโกงเขายังร้องเรียกความเป็นธรรมอีก
ถูกนะครับก็โดนกระหน่ำซะสังคมออนไลน์ก็เล่นซะ
คือไม่หรอกก็คือคนที่มันคือเห็นคนโกงเยอะเขาก็ทนไม่ไหว
อืม
ใช่ก็เลยเอาสัก
เราอุ้ยก็เลยโกง
ก็
หน่อย
บ้าง
เลยโกงด้วย
เราก็เลยโกงด้วย
อุ้ยได้มากี่เหรียญนะ
โอ้ยหลายยัน
ตอนนั้นอุ้ยได้มา700กว่า
ถึงว่าสติกเกอร์เยอะเยอะ
มาเป็นแผง
เอาต่อพี่
ทีนี้ นะครับช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากหลักๆเลยนะเกิดขึ้นจากระบบเครือข่ายที่มันเป็นแบบซิมเติมเงิน
อืม
แบบเก็บบิลย้อนหลัง
ถูกต้อง
คือสมมติมันเหมือนเป็นการกู้มาก่อน
อืม
อืม
กู้เพื่อจะใช้เหรียญรายตรงนี้นะแล้วค่อยไปเก็บรายเดือน
อ่า ถูกต้อง
ซึ่งรายเดือนก็ทำได้แต่มีคนพบเห็นว่าซิมลงทะเบียนนะ
มัน
ซิมที่ไม่ลงทะเบียนแบบเติมเงินเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน
เพราะมันชิงได้ไง
อืม
คือมันชิงได้
ถูก
แบบทำ
มันไม่ได้
ต้อง
เสร็จแล้วทิ้งเลย
ลงทะเบียนไม่รู้ว่าเป็นใคร
ถูกทีนี้
ตอนนี้ เล่าหน่อย ครับพี่ผมลืมไป
<laughs> ทีนี้เขาก็ใช้ช่องโหว่ตรงนี้แหละในการโกงเหรียญ
ข่าวของพี่ครับ
อืม
ใช่
ซึ่งพอโกงเสร็จเนี่ยมันไม่ได้โกงแค่เอามาใช้ตัวเองมันใช้เป็นช่องทางทำมาหากินเลย
เป็นธุรกิจด้วย โอ้โห
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ตาม Facebook ในเพจต่างๆก็จะมีฝากร้านฝากอะไรอันเนี้ยฝากแบบ โกงไอ้
รับโกงนะ
เ
ขาย
ซื้
ขาจะไม่บอกว่า
อสติกเกอร์ได้ถูกขึ้น
เออ
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้
นะ ลด 20%
เปอร์เซ็นต์
ลด
ไลน์เขาก็เห็นช่องโหว่ตรงนี้แล้วทีนี้เขาได้ทำการปิดระบบตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ไม่ใช่ทางเครือข่าย
เอาเครือข่ายใช่
เนี่ยได้ปิดระบบตรงนี้ไปแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าต้องปิดชั่วคราวลงก่อนเพื่อ
อืม เพราะว่า มัน
ปิดช่องโหว่ตรงนี้เพราะว่ามีคนไปโกงเยอะ
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องแล้วก็บางคนโดนเรียกเก็บบิลย้อนหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่
อืม
อืม
แล้วถึงขั้นคือเครื่องที่เคยโกงเนี่ย
อืม
ทางไลน์เนี่ยเขาจะบล็อก IMEI เลย
บล็อกอีมี่เลยบล็อกอี
ถูกต้อง
คือสมมุติเนี่ยคุณถ้าคุณไปซื้อมือถือมือสองเนี่ย
มี่เครื่องเลยอะโหดมาก
ถ้าเป็นเครื่องที่เคยโดนที่เคยใช้โกงมาเนี่ย
เรียบร้อย
คุณจะไม่สามารถโหลดไลน์ได้เลยนะ
ใช่
อันนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวจริง
ต่อไปนี้นี่จะซื้อมือถือต้องลองโหลดไลน์กันก่อน
ต่อไปนี้นะ
เมื่อมันเล่นไม่ได้เล่นไลน์ไม่ได้นะ
อยู่
นั่นจบเลยอ่ะ
หน้าตู้โทรศัพท์อ้าวลองเช็คเลยครับส่วนใหญ่เนี่ยเปิดกล้องโทรเข้าโทร
อ่า
เช็ค
ออก
โหลดไลน์ก่อน
พี่ลงไลน์ให้ผมก่อนเลย
ลงเอาไลน์มาก่อน
เพื่อความชัวร์
<laughs> ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับมันก็ผิดแหละเอาตรงๆเลยแหละ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นความผิดพลาดของทาง
บางคนก็บอกว่า
ไลน์ของเครือข่าย
โหแต่เราก็ไม่น่าทำอย่างนั้นไงคนทำไม่น่าทำอย่างนั้น
มัน ถูกมันก็เหมือนไปขโมยของเขาแหละ
ถ้าเรารู้เร็วกว่านี้ก็คงทำมันไปแล้วล่ะ
ใช่
ใช่
เพิ่งมารู้ตอนมันโกงเนี่ยแหละตอนมันโดนปิดไปเนี่ยแหละ
โอ้ยพูดถึงเป็น AIS นี่ผมไม่ปล่อยเงินกู้เลยนะให้กู้ไว้ก่อน เก็บเงินย้อนหลังแม่งหมดเลยมีดอกมีดอก
มีดอกไหม
จริงเหรอ
ดอกโหทั้ง20%
เหรอ
20%รวยกันไปเลย
อืม
เออกูก็ไม่น่าพูดเลยว่ะ
อะไร อะไร
อ่ะนะครับก็
ก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้สำหรับคนที่กำลังทำอยู่หรืออะไรเงี้ยมันก็ระวังโดนบินย้อนหลังเพราะว่าเครือข่ายก็ได้คุยกันแล้วไม่ว่าจะเป็น AIS dtac หรือ True นะครับก็
อืม
ออเรน ก็มา
ก็มานะครับ
ไปตั้งนาน
ใช่
ฮัทฮัทอ่ะ
ฮัทข้างยุงอยู่หรอ ไปละ
อ่ะนะครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอเลยแค่นี้
ใช่ โอ้โห
ปล่อยสลั่นเลยนะครับ
หอมปากหอมคอนี่สักพักนี่คงได้กันแล้วล่ะพี่
น่าจะเยอะไปอ่ะ ยังอีก
<laughs> ไอ้สอง
มันยังไม่หยุดอีก ไปวันนี้เราไปดีกว่า
ก่อนไปเนี่ยอุ้ยเขามีความสามารถพิเศษ
อ่าวันนี้จะเป็นใครอีกอ่ะ
ไม่ได้ สดด้วยไม่ได้เตรียม
นี่
อ่า
กันสดเลยครับดูนี่ครับ
คือจะทำยังไงจะเอาสลับนิ้ว
คือจะ สลับนิ้ว
เอานิ้วก้อยไปอยู่ฝั่งนี้
ใช่คือเนี่ยปกติเนี่ยนิ้วก้อยอยู่ทางนี้
จะอยู่
อ่า
ฝั่งซ้ายของพวกเราใช่ปึ๊บ
ใช่ใช่เอาต้องทำตามด้วยนะฮะมันยากมาก
ดูนะ
ปึ๊บ
ผมฝึกมา3 เดือน
ยังไง
เฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้อยู่ฝั่งไหนนิ้วก้อย
เอ้ยเมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยทำได้ไงวะ
โอ้นี่เดี๋ยวผมจะทำกลับให้ทุกคนดูมันเป็นมันอย่าเอาไปลองฝึกเองเพราะว่ามันต้องพวกนี้มันเป็นศาสตร์
โอ้โหอันตราย
มันเป็นศาสตร์มัน
เป็นศาสตร์ใช่ไหม
พวกนี้ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยพวกนี้
ต้องฝึกกัน ใช่ เฮ้ย
อืม
โอ้โหช่วยพริบตาเดียว
เฮ้ยสอนบ้างเลย สอน
ได้เดี๋ยวดูรายการเดี๋ยวเจอกัน
อุ้ยเดี๋ยวจบรายการต้องสอนแล้ว
ไม่ได้ว่ะ
แห่งวงการบิน
โอ้ย
ไปดีกว่า
ยากยากจริง
ไป พอเหอะนะครับ
ไร้สาระชิบหายไป
นับวันยิ่ง
ยิ่งเพี้ยนอ่ะ
มีคนดูอยู่แล้วเจอช็อตนี้เข้าไปกูเลิกดูพวกมึงแล้ว ไปดีกว่านะครับก็
ไปดีกว่าครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ฮะ
ครับ
พวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับติดตามพวกเราได้ที่ตามหมูกระทะหรือร้านคาเฟ่ทั้งหลาย
เรียบร้อยไป
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดตามพวกเราและข่าวสารกันได้ที่ปุ่ม Subscribe ตรงนี้เลยครับ
จัดใคร
เอาเหรอข้อที่มีมาตั้งนาน